อยากเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังครั้งที่ สิบ สร้างความเชื่อมั่นอาชีพตัวแทน พร้อมเปิดตัว สาม ผลิตภัณฑ์ใหม่จากวิริยะประกันภัย บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน จัดงานอยากเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังครั้งที่ สิบ นำโดยนายดลเดช สัจจวีระกุล รองกรรมการผู้จัดการ ที่จะมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวการทำงานของตัวแทนประกันวินาศภัย จากอดีตถึงปัจจุบัน พร้อมเผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของตัวแทนในองค์กรที่ปัจจุบันมีมากถึง สามพัน คน และตอกย้ำความเชื่อมั่น โดยวิริยะประกันภัยเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีอัตราการต่ออายุของผู้เอาประกันมากที่สุด พร้อมกับเปิดตัว สาม ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะมาช่วยสนับสนุนงานขายให้กับเหล่าตัวแทนอีกด้วย เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ตัวแทนนายหน้าทั้งหมดประมาณ สามพัน กว่ารายนะครับ ซึ่ง ถ้าเห็นว่าความสำเร็จ สาม สามพัน กว่ารายเนี่ยเราเราก็แยกเป็นสัดส่วนได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็น ตัวแทนนายหน้าที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำงานนะครับ ประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มนี้เราเราก็พัฒนาสร้างให้เขามีความแข็งแรง สนับสนุนดูแลสำนักงานให้เกิดความมาตรฐานขึ้น ในขณะเดียวกันเขาติดขัดอะไรเราก็เสริมให้เขา ให้ทำงานอยู่ในอาชีพนี้ได้อย่างจริงจัง อีกส่วนหนึ่ง ที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับเราก็ทำความใกล้ชิด ส่วนในแข็งแรงเราก็จะเข้าไปดูว่าเขามีลูกหลาน เพื่อจะมารับช่วงในอาชีพนี้หรือเปล่านะครับ ผมยืนยันว่าถ้าลูกหลานเขาจะมารับช่วงในอาชีพนี้เนี่ย อาชีพนี้สามารถเป็นมรดกตกทอดไปได้ถึงชั่วลูกชั่วหลานเพราะในเชิงนโยบายของบริษัท เรารักษางานให้กับ ตัวแทนนายหน้านั้นๆนะครับ มันก็เหมือนเป็นการสืบต่อส่งต่อ ถ้าเขาสามารถมีผู้มารับช่วงต่อ เราก็ยังรักษาสิทธิ์ให้เขานี่คือมรดกชิ้นหนึ่งในอาชีพธุรกิจประกันภัยซึ่งไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับแต่วิริยะประกันภัยนี่ สามารถพูดถึงในเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ เราพยายามออกแบบกรมธรรม์นะครับ หลายๆแบบนะครับก็ทดลองว่า โจทย์นี้เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้ารายไหน โจทย์นี้เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้ารายไหน แต่สุดท้ายจริงๆนะครับ มันก็เป็นการทดลองกรมธรรม์ ในกลุ่มนั้นๆนะครับ อย่างกรณีเพไลท์ที่ว่านี่ก็เป็นการทดทดลองเดิน ทาง หากลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับอันนั้นก็คือทดลองแต่ในฐานลูกค้าใหญ่เราจริงๆเนี่ย มันเป็นฐานจากลูกค้าที่เป็นลูกค้าขาประจำของเราอยู่ ต่ออายุค่อนข้างสูงเราเป็นบริษัท หนึ่งที่มีอัตราการต่ออายุสูงสุดของลูกค้ารายเดิมในขณะเดียวกันภาระตรงนี้เราไม่เลยไม่ค่อยเป็นปัญหาหลักของเราเพียงแต่ว่าเราจะเติมสินค้าหรือกลุ่มฐานลูกค้าใหม่ๆเข้ามาได้อย่างไรนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวบริการพิเศษอย่าง V Roadside Service บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นบริการให้คำปรึกษาเบื้องต้น โดยช่างซ่อมรถยนต์ บริการรถลากฉุกเฉิน บริการเปลี่ยนยางอะไหล่ พ่วงแบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งบริการน้ำมันฉุกเฉิน ซึ่งสามารถใช้บริการได้แล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา
ว่าที่มาของโครงการวิริยะตากาฟุลนะครับก็มาจากดำริของท่าน เอ็ม ดี นะครับคุณอมรทองทิวว่าอยากจะให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกเชื้อชาติศาสนาเนี่ยมีประกันภัยที่ถูกต้องตามหลักศาสนาเนี่ยใช้นะครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการนะครับจริงๆตัวโครงการเองเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากประมาณหนึ่งมกราคมปีหกหกนะครับซึ่งเราก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการชาริยะของบริษัทวิริยะประกันภัยขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งตัวคณะกรรมการเองอ่ะก็จะประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีจำนวนสี่ท่านนะครับเพื่อตั้งเป็นคณะที่ปรึกษาแล้วก็ควบคุมกระบวนงานของประกันภัยตะกาฟุลเนี่ยให้เป็นไปตามหลักถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามนะครับผลิตภัณฑ์วิริยะตะกาฟุลเองก็จะใช้หลักง่ายๆประมาณสามข้อนะครับที่ที่ทำให้ไม่ไม่ผิดหลักทางศาสนาอิสลามนะครับอันแรกก็คือเราใช้ หลักการคิดว่าการทำประกันภัยเนี่ยเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่เป็นการจ่ายเบี้ยประกันภัยมาเพื่อ เรียกว่ายังไง มีลักษณะคลุมเครือหรือเสี่ยงโชคนะครับอันที่สองก็คือเราใช้หลักการบริจาคมาช่วยนะครับวัตถุประสงค์ของการทำประกันภัยเนี่ยในในวิริยะตะกาฟุลคือเป็นการบริจาคเลยนะครับฉะนั้นเมื่อพี่ซื้อประกันภัยเนี่ยมันจะมีเงินส่วนหนึ่งที่ถือว่าบริจาคเข้ากองทุนเพื่อเพื่อสุดท้ายแล้วกองทุนนี้ก็จะเอาเงินไปช่วยคนที่ประสบภัยนะครับฉะนั้นหลักคิดมันจะต่างกันนิดนึงนะครับส่วนอันที่สามก็คือเรื่องการเงินการลงทุนนะครับว่า ตามที่เราทราบมาแล้วว่าการการประกันภัยธรรมดาเนี่ยมันผิดหลักดอกเบี้ยกับธุรกิจต้องห้ามบางอย่างนะครับของวิริยะตะกาฟุลเองเราก็จะแยกเงิน ประกันภัยเนี่ยออกมาอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็บริหารจัดการการลงทุนใหม่โดยแยกไม่เกี่ยวกับประกันภัยธรรมดานะครับนะครับซึ่งตัวนี้เราก็จะนำไปลงทุนในช่องทางที่ถูกต้องนะครับทีนี้ถามว่าถ้า พี่น้องมุสลิมจะมั่นใจได้อย่างไรนะครับเงินลงทุนตัวนี้เราลงทุนผ่านธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็จะเป็นเป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็ไปนำไปลงทุนให้อย่างถูกต้องตามหลักศาสนาอยู่แล้วนะครับ เป้าหมายของบริษัทเองนะครับเราก็คงอยากจะได้แชร์ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็น market share target ของบริษัทนี้ครับสมมุติว่าในในตลาดเนี่ยมีเบี้ยรวมหนึ่งร้อยล้านนะครับบริษัทก็ตั้งเป้าว่าเราอยากได้แชร์ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่ ยี่สิบห้า ล้านนะครับอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างจริงๆตัวนี้ในในส่วนของแง่มุมวิริยะตากาฟุลนะครับคือจริงๆมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทวิริยะประกันภัยแหละซึ่งเราก็คงอาศัยความแข็งแรงของวิริยะประกันภัยที่ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ปัจจุบันอยู่แล้วครับขยายตลาดนะครับเออก็อย่างเช่นการให้บริการพวกนี้นะครับที่เราทำได้ดีรวมถึง เออมันมีฐานลูกค้าเดิมเองของวิริยะที่ปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะเป็นมุสลิมนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ประกันภัยที่ถูกต้องตามหลักศาสนานะครับพอเขาทราบว่าบริษัทมีประกันภัยตรงนี้ขึ้นมาเขาก็ยินดีนะครับแล้วก็ เลือกที่จะเปลี่ยนจากกรมธรรม์ธรรมดาเนาะมาเป็นวิริยะตะกะฟุนนะครับรวมถึงบอกต่อในกลุ่มพี่น้องเพื่อนเขานะครับในในสังคมมุสลิมมาแหละเขาก็จะบอกว่าเอ้ยตอนนี้วิริยะเองมีประกันภัยตามหลักศาสนาอิสลามแล้วนะถ้าสนใจมันก็เป็นลักษณะเหมือน บอกปากต่อปากด้วยครับ
ประกันเพย์ไลท์นะคะ จ่ายเท่าที่ขับค่ะ เป็นประกันชั้นหนึ่งแบบใหม่ของวิริยะประกันภัยค่ะ โดยประกันเพย์ไลท์ค่ะ ก็จะคุ้มครองเหมือนประกันชั้นหนึ่งทุกประการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุ้มครองรถเรา รถคู่กรณี สูญหาย ไฟไหม้ ทรัพย์สิน บาดเจ็บ ถ้าเกิดชนในกรณีที่ไม่มีคู่กรณีอะค่ะ ก็จะมีค่าเสียหายส่วนแรกนิดนึงค่ะ อยู่ที่ สองพัน บาท สมมติถ้าเราซื้อเสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะมีเครื่องเป็น จี พี เอส ค่ะ เสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี ในรถได้เลยค่ะ พอเสียบเสร็จแล้วก็จะลงทะเบียนผ่าน ไลน์ ค่ะ เพื่อให้มัน connect กัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้งานรถได้ตลอด พอรถสตาร์ทขับไป เครื่องก็ทำงาน วัดระยะทางที่เราขับได้เลยค่ะ พอถึงสิ้นเดือนก็จะมี message เตือนว่า เอ่อ ใช้ไปทั้งหมดกี่กิโล แล้วก็ เอ่อ เป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตได้ทาง ไลน์ ได้เลยค่ะ เราทำมาเพื่อตอบโจทย์คนใช้รถน้อยจริงๆ สามารถซื้อได้ที่ทุกช่องทางของวิริยะแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท วิริยะ ดอท คอม ศูนย์บริการในห้างสรรพสินค้า หรือตัวแทนและสาขาทั่วประเทศค่ะ
ส่วนของกรมธรรม์ Motor Add-on นะคะเป็นในเรื่องของความคุ้มครองกรณีที่เกิดการรถชนกันนะคะแล้วก็เอารถเข้าซ่อมเกิน สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปเราจะจ่ายค่าชดเชยให้นะคะสูงสุดถึง สามพัน บาทต่อครั้งนะคะทุกครั้งที่มีการเอารถเข้าซ่อมค่ะแล้วก็สูงสุดจ่ายให้ ห้า ครั้งต่อปีค่ะ เพราะเรามี สอง แผนด้วยกันแผนที่หนึ่งก็คือจ่ายที่ สองพัน บาทค่าเบี้ย ห้าร้อย แผนที่สองนะคะจ่ายให้ สามพัน บาทค่าเบี้ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะต้องบอกว่าจุดเด่นของวิริยะก็คือความคุ้มครองของเราค่ะที่อื่นเนี่ยณปัจจุบันแล้วกันนะคะณปัจจุบันที่อื่นจะให้อยู่ประมาณ สาม ครั้งต่อปี แต่วิริยะเราให้ ห้า ครั้งต่อปีนะคะแล้วก็ที่อื่นเนี่ยตอนนี้ เขาจะจ่ายอยู่ที่ถ้าเป็นฝ่ายถูกถึงจะจ่ายถ้าเป็นฝ่ายผิดนะคะไม่จ่ายหรือว่าบางที่จ่ายแค่ครึ่งเดียว แต่วิริยะเราให้ไม่ว่าถูกหรือผิดให้ให้หมดเลยค่ะเป้าหมายในปี ในปีนี้เราอยู่ที่หลักร้อยล้านค่ะแต่ถ้าในปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องตั้งเติบโตอย่างแน่นอนค่ะ